เอาไปสองต้นเลยมั้งดิ ต้องรอยคนส่องละมั้งครับ บริเวณนี้ ว่าโดนเหยียบ โดนย่ำ แต่ใบเขาสวยนะครับ ใบ คล้ายๆบอน บอนหวานที่ ชาวบ้านนำมาแกงได้ครับแกงกินได้ครับ ก้านนะครับ นะ ลองลองส่องดู อาจจะ หลงเหลือบ้าง เขาถางเลยนะครับ เนี่ย แถวนี้เป็นบอนหวาน ตรงฝั่งนู้นเป็นบอนนาครับเป็นบอนนา แตกต่างกันอยู่ครับ นี่ครับ ตรงฝั่งนี้จะเป็นลักษณะกลม มน นะครับ ถ้าไปฝั่งนู้น ฝั่งนู้น ก็จะ ไม่กลมมนนะครับค่อนข้างจะเรียวยาวนะครับ อ่าผมจะเปรียบเทียบให้ดู ครับ ยกตัวอย่างใบนี้ครับนี่ หูใบแหลมใช่ไหมครับ ตรงหางใบก็แหลม ยาว ลักษณะ ลักษณะเหมือน อะไรล่ะ ก็เป็นว่ายาวๆหรอครับ แต่มาฝั่งนี้นะครับมาฝั่งนี้ มาฝั่งนี้นะครับ นี่ ของเขาจะกลมมน ไหนเอ่ยเปรียบเทียบให้ดู อย่างนี้นะครับนี่ หูใบเขาจะไม่แหลมนะครับ ต่างกันอยู่ครับ ฝั่งนี้เป็นบอนหวาน ที่ชาวบ้านเอาไปแกงกินได้ นะครับ ฝั่งนู้นก็แกงได้ครับฝั่งนู้นก็แกงได้ ขึ้นอยู่กับ กรรมวิธีของแต่ละคน นะครับ อร่อยครับแกงบอนอร่อย เพื่อนๆใครยังไม่เคยชิมก็ลองหาชิมดูครับ รับรองจะติดใจ ครับ เสริมความรู้ ไม่เชิงความรู้หรอกครับ นิดๆหน่อยๆให้เพื่อนๆได้ ได้ฟัง จริงนะครับไปหาชิมนะครับ อร่อยอย่าบอกใครเชียว ผมจะข้ามไปฝั่งนู้นครับ เพราะ บอลหวานเขาเขาไม่ค่อยด่างหรอกครับ ข้ามไปฝั่งนู้น ติดลมครับติดลม ลุย อุ้ย อ่า ฝั่งนี้เป็นบอลนะ ร่องรอย ร่องรอยมีคนมาส่องแล้ว ไม่เป็นไร เผื่อมีลงเหลือ ตะกี้ผมไป ริมทุ่งนามา ได้มาสองต้นครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะ ลงให้เพื่อนๆดูจาก หลังจากนี้นะครับหลังจาก หลังจากสองสองบอลป่านี้นะครับ ได้บอลมาสองต้น ด่างเทพต้น แล้วก็ด่างขาวต้นหนึ่ง คอยติดตามนะครับ เนี่ย <coughs> ร่องรอย มีคนมาส่องแล้ว ลักษณะนี้คงไม่ เราคงไม่เจอแล้วมั้งครับ ครับ เดี๋ยวลงไปข้างล่าง ตรงนู้นลองดูครับ สวัสดีครับ สวัสดีตอนเย็น เหมือนเดิมครับ ก็ เลิกงานก็ได้เวลา ส่องส่องบอลนะ ก็วันนี้ไปส่องมาจน เดินมาจนเหนื่อยแล้วล่ะครับ ก็เพิ่งมาเจอ ไม่เห็น มาเจอด่างเทพต้นหนึ่ง ก็ด่างแค่ใบเดียวครับ ก็ด่างแค่ใบเดียว ดูครับ ด่างเทพ ทำไมเขาถึงด่างแค่ใบเดียว มาดูดูดูใบนี้ก่อน ใบนี้ไม่ด่างนะครับ ด่างใบเดียว เก็บไปลุ้นเหรอครับ เก็บไปลุ้นเหมือนเดิม ทำไมเขาถึงด่างใบเดียว ไม่เข้าใจ ส่วนมากก็ด่างใบเดียวอย่างนี้ก็ส่วนมากก็หลุดเลยครับ ก็มีแต่ มีอย่างเดียวคือเก็บไปลุ้น เก็บไปลุ้น นะครับ สำหรับ ก้านนี้ก้านนี้ ขออนุญาตตัดทิ้งเลยครับ ขออนุญาตตัดทิ้งเลย เพราะเขาเขาจะทิ้งก้านแล้ว นะครับ ด่างเทพครับ ด่างเทพ สวยครับ ขุด เอาไปสองต้นเลยมั้งนี่ ขุดสองต้นเลย เดี๋ยวเขามาแยกอีกที ขุดมือเดียวครับ อีกมือก็ถือ ถือโทรศัพท์ ถือกล้อง ยังไง เขา เป็น เง่าเดียวกันหรือเปล่า โอ้โห ของต้นไหน เดี๋ยวขออนุญาตขุดก่อนครับ ครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็เป็นเง่ากอเดียวกัน เอาทั้งสองต้นเลย ด่างเทพครับ ด่างเทพแต่ด่างใบเดียว ด่างใบเดียวก็ส่วนมากก็หลุดนะครับ เก็บไปรุด เก็บไปรุด นะครับ ไป วันนี้ก็ได้อีกหนึ่งครับ ลุยต่อ เจอตรงนี้อีกต้นครับเพื่อน แต่ว่าด่างแค่ใบเดียว วันนี้มีเจอด่างใบเดียว ยังไง ส่วนมากก็หลุดแหละครับ เก็บไปลุ้นแล้วก็หลุด เนี่ยใบ ใบแรกด้วยที่ติดด่างแล้วก็มา ใบที่สองก็ไม่ก็ไม่ด่าง แล้วก็ใบล่าสุดก็ไม่ด่างครับ ด่างนิดๆครับ เห็นไหมครับ นิดๆนะครับ เก็บไปลุ้นนะครับ วันนี้ ได้ด่าง ขาว กับด่างเทพ แต่ด่างแค่ใบเดียว ก็ได้แค่เก็บไปลุ้นครับ ครับ ขุดละ ขุดแล้วจะขุดแล้ว ดินแข็ง โอเคครับ วันนี้ได้สองต้น ประมาณนี้ กำลังมีไหล มีไหลครับ เก็บไปลุ้น นี่ครับ ไป โอเค สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับเจอกันใหม่